เอาละครับกับสวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผม DANGERKING ครับวันนี้ผมจะแบบไม่ทำแล้วพงเพลงผมจะไม่ทำแล้วผมจะไปเป็นเซียนเติ้ลนะครับวันนี้เราจะไปหาหอยไม่ว่าจะหอยเชอรี่หอยโขงหอยจูบหอยกาบนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปหาเพื่อนที่บ้านกันนะครับ เตรียมของเสร็จแล้วครับไปกันเลย นะครับตอนนี้เราก็มาบ้านเพื่อนแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปตามเพื่อนกันครับวันนี้วันว่างครับวันว่างๆของเซียนเติ้ลนะครับฮัลโหลครับลบ my friend โอ้ไม่ตื่นสักคนเลย โอ้ โอ้ โอ้ผมไม่อยากให้เห็นนะครับภาพมันแบบบาดตาบาดใจเสียเหลือเกินนะครับแต่ละองค์
สองคนเลยนะ
ไอ้บองด้วย
กูไม่ลงนะ
เอาไปหาหอยแต่ไม่รู้เดี๋ยวผมไปหาน้องเลยนะครับผม อาจจะนานหน่อยนะครับทุกคนเพราะว่าเพื่อนผมลำอ่ะเขาอยู่กับเมียมีทุกคนอยู่กับเมียแฟนแฟนโทษทีครับโทษที นะครับผม
แหม
ฝนตื่นเรียนตื่น วันลุกขึ้นเบมเออ เบม วิธีการปลุกของผมครับ เอา เร็วๆเอาไปไหมจ๊ะ เราจะมาอยู่กับวิถีชีวิตของเซียนเติ้ลมาลายลายอย่างนะครับผม ไปกันเลยรอบที่สามแล้วไป นี่ครับเรามาถึงแล้วนะครับ กำลังโซย บักนัดเลยครับ อร่อยไหมครับ
เค็ม
อร่อยไหม
เค็มเหมือนเค็มที่มืออย่าของ
อร่อยไหมครับ
สลาย
ชอบไร แม่หาถุงดำไปหาหอยให้ยายเถอะ ระยะทางอีกยาวไกลครับอยู่ตรงนู้น
เลี้ยวขวา
ใช่นะครับไงครับ
เฮ้ย ไอเด็กหยุด กูด่าอะไรกันทางหมา
ไอ้กูเจียกอะ เหี้ยขโมยอะไรเขาอีกทุกคลิปเลยเหี้ยน่ะ เซียนบ่องนะครับเซียนบ่อง เซียนบ่อง <laughs> มี มีเซียนบ่องที่ไหนบรรลัยทุกที่เลยครับ
ถ้าวางเครื่องเอาไว้ไกล
จะแก
ทุกคนครับเราเจออาหารหลักแล้วห้าหมูแล้วครับทุกคน
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วซีอุย พูดเลยดิว่าหันกล้อง
สวัสดีครับทุกคนชาวแบเกอรี่
บอกว่าจะถึงแล้ว
ตอนนี้เราก็
เฮ้ย
กำลัง เดินทาง ที่ห่างไกลหลายโวลต์นะครับถึงแล้วเราต้องงมสายโอ้หนึ่งนะพี่น้อง
ไปจังไดครับ
ถึงแล้วนะครับหนองขามนะครับข้างหน้าเรา
เฮ้ยเอาพี่รถแล้วเอาพี่รถแล้ว จะนั่งรถจะนั่งแต่ไม่ดังนะ
ไม่มีแบต
นี่คือสวนผักออร์แกนิก ของเฮียป่อง และนี่ ก็คือบล็อกช้อยเอ้ยไม่เอ้ยมันใช่ไหมวะ ใช่ป่าวะ
เขียวผักกาดเขียว
ใช่เออใช่ ครับตามมาดูครับตามมาดู
รีวิวสวนในป่าเนี่ย
สวนผักชีต้นหอมของเรา สนใจสั่งซื้อโทรแต่กูไม่ให้เบอร์หรอกเดี๋ยวโทรมาเยอะรับไม่ทัน
นะครับเจ้าของ
เจ้าของสวนนั่งล้างผัก ลูกหลานเดินถ่ายคลิป
นะครับผมไม่รู้ว่ามันจะพาไปไหนผมเดินตามไปมั่วอย่างเดียวนะครับผม
สวัสดีครับ และนี่คือสวนยินเนียง ผักงามที่สุดแต่ไม่ขาย เน้นให้เด็กน้อยขโมยเอา เดี๋ยวเราไปชิมผักจากสวนร่องนู้นกันครับชิมได้ไหมนี่ ยินเนียงชิมได้ไหม ดึงได้เลยใช่ไหม
กูแค่สิ เซียนป่อง
เอาไม่ไรหรอกเอาใบเดียว เขาเรียกผักอะไรนะ นี่คือผักสลัดนะครับทุกคน
ใช่
รสชาติเป็นไง
ของแท้นะครับ
กินดิ
เราจะมากินกัน
ออร์แกนิกออร์แกนิก
ออร์แกนิกครับปลอดสารพิษ
<laughs> หลุดหลุด
อร่อยอร่อยอร่อยทุกคน ผมนิดๆติดลิ้นดี
เก็บบอกไว้ที่ไหนบรรลัยที่นั่นครับ
และนี่ คือสถานที่ชมวิวของเราตรงนี้นะครับปีใหม่ก็กินเหล้าตรงนี้นะครับเมากิ้งตกสระนะครับวันนี้ผมเจอหอยนะครับ
เดี๋ยว คลิปคลิปนี้มาทำไมนะ
มาหาอาหารครับ
เออมาหาเลยนะ
มาครับ และนี่ผมเจอหอยแล้วอยู่ตรงนู้นครับ
ไหนวะ
นู่นตรงนู้นตรงนู้นเห็นไหมนะนั่นนั่นน่ะเห็นไหมนะ
ซูมไปแล้วไม่เห็นมา
นะครับสองตัวนะครับลอยน้ำอยู่ตุ๊บปองตุ๊บปอง
ทำอะไรครับเซียนวัน
ต้นประคอครับ
ตัวคอ ไหน ไหนเหยื่อ ตก
เฮ้ยได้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  ลุ้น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 
เออมานี่กูเล่นเองเอาไปมานี่
ไปเดี๋ยวจะไปหาหอยต่อนะครับหอยพวกหอยจูบหอยกาบหอยเชอรี่นะครับ
เซียนเขาไม่กินหอยเขาเลียหอย
อะไรนะ
คุณไอ้ลูกติ๊กนี่เว้ยได้ปะ
นะครับ มีทั้งหอยเชอรี่
มีหอยแตงด้วยพี่เติ้ล
เอ๊ะตัวเล็กไม่เอาเออตัวเล็กหอยจูบนะครับ ป้า ทางนู้นมันลึกไหมครับ
ไม่ลึกไม่ลึก ลงละมาว่าน
ลงลงตรงนั้นเหรอ อ๋อ
อยากไปดู
เดี๋ยวผมจะไปลงงมหอยแล้วนะครับผมหลังจากที่ลำกันมานานนะครับ
มาขาได้รู้ไหม บ่ายสามใช่ไหม
ว่าอยู่แล้วครับ ตรงนี้ใช่ไหมป้าผมก็ไม่รู้
เต้นลองกระโดดลงลงดู
เป็นตากล้องให้
ช่วยกันงมดี หาให้เป็น
ตกใจหมด เย็นไหมบีม พี่เต้นกี่โมงแล้ว พี่เต้น
แม่ผัวก็ไม่ลงมาช่วยเมียนำดูบอก
เหมือนเมื่อวานแล้วก็เมื่อวาน เต้นจุ๋ม ทำไมมันลึกจังวะ ว้า มันเกินว่าเออ ไหนอะ
ไม่กลับไปมันจะเป็นแหลมๆจ้าปลา
หอยช่วยชีวิตหอยพี่เติ้ล
ที่มันมาวางพวกปลาจะกิน
กูเก็บไว้ตรงนู้นอีกแล้ว
ไปเก็บหอยตายมาวะ ปีนั่นแหละ
เอา
อ่า อืม ไอ้ต๊ดอีก
ก็เที่ยอะไร ได้ดูค่อยๆเดิน
โอ้พี่เต้นในหลายยังวะ
วันนี้
พี่เต้นในหลายแท้โอ้
เก็บหอยจูบเว้ย
ก็ไม่ค่อยกิ้งเท่าไรดอก
ว่าไงครับ
เออ
ไอ
เออเออ
สาวบีมครับสาวบีมว่าไงครับ
ไอ้ไอ้เป็นเขายี่ก่อย
ตำรวจตำรวจ เซ็นเซอร์ครับด้วย
ไปเต้นดอกกูพูดเรื่องมาแล้วจะดี
เดี๋ยวผมจะไปดูแถวแถวนู้นนะครับ หืม
เต้นลงลงไป
ต้องเดินค่อยๆไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดินเขาดูเถอะ สว่างคือ
แล้วบีมเดินอะไรแบบนั้น
ใจ
โอ้ยหายสิ
เหี้ยผัวนั่งดูอย่างกูเท่
แม่งก็แปลว่าผู้ชายเท่านั้นแหละ
ใช่ไหม โอ้
เฮ้ยไปด้วย
ใครจับขาไว้
ลองยกขาดูมีสองขาครบไหม อะไร สะดุ้งยอด เห็นหน้ากล้องด้วยสิ เฮ้ยเธอเธอจะนอกใจเขาเหรอ เธอจะนอกใจเขาแบบนี้ไม่ได้นะ
ไหนจุ๊บจุ๊บอยู่ไหน อยู่ตรงไหน นี่ไง อยู่ตรงไหน นี่ไงวิเธอ จุ่มอะไร จุ่มเจริญศิลป์ โอ้โห อ๋อไปเดียวไปไหม
มันน่าฮักจะตาย น่าฮักขนาด
ไปทำไม
เอ้าก็เดิน
เต้น
อือพี่เต้นเป็นบ้าเลย
ฮะ
เต้นเต็ม
ฮะ
อุ้ยอุ้ย
ตัวเลย เต้น
อะไร
เย้
อะไรอ่ะ อุ้ยปิงเหรอ
อืมใคร
ดูว่าเร็วๆ โอ้ยเหี้ยจะเรียกไปไหนแล้ว
อุ้ยเจ็บ อุ้ย พี่ตั้งดูมากแก
เดี๋ยวแล้วอยากอยู่
ไข่ปิง
เอา
อ้าว ไม่เอา
ตอนนี้ผมกำลังเฝ้าดูอยู่นะครับเมื่อไรมันจะผุดขึ้นมาหอยผุด หอยผุด
ยักน้ำนะครับ เปล่าเปล่าเปล่า เดี๋ยวถ่ายแล้วกดอะไรไอ้มานี่เดี๋ยวสอนเลิกถ่าย
เดี๋ยวผมจะเดินย้ายไปตรงนู้นสองดำมา
อุ้ย
เดี๋ยวผมจะเดินไปตรงนู้นนะครับ
เอออย่างนั้นเลย เอออย่างนั้นเลย โอ้ย
เดี๋ยวผมจะหาให้มันได้สัก ประมาณเนี้ย เดี๋ยวขอพักเบรกก่อนนะครับผม นะครับ หลังจากผมหาได้สักพักหนึ่งนะครับผมได้แค่นี้เองมันไม่เยอะเดี๋ยวผมจะลองไปหาทางด้านนู้นหาด้านบันไดนะครับ
ทิศตะวันออก
เนี่ย ไปกันเลยครับ ไปด้วยนะบอ
อันนี้
เออทำไมเดี๋ยวไม่ได้ปลากับยังบอกคือได้อย่างอื่นดิ
พี่เจนอะ
ต้องไปเลยคนทำดิ ต้องทำหมูลงได้เหรอ เฮ้ย มันหนังแล้วแม่งเฮ้ย คนเราหนังลง ปวดหรอ ไอ้เดี๋ยวไป
มีแต่ลูกกระเจี๊ยบ
นี่นะไม่ใช่ เนี่ยมันหอยขมอยู่ เสียงไหมเสียงมั้ย อู้ทำเสียงมั้ย พี่เจิ้นเงินหนักมันไม่ได้หายไปไหนดอกเงินหนักนายนายเก็บไว้อย่างดีเลย
อยู่ในอดีต
ในความทรงจำ ว้าว
อะไร
กำเดียวครับ กำเดียวห้าบาท กำบิ๊กบิ๊กกำบิ๊กกำซอย
เดี๋ยวดูแป๊บนึง
ผมกินกำเดียวนะกินไม่กินกัน กำบิ๊กบิ๊กบานานิกบิ๊กจัก
ไอ้เก็บสองตัว อีสองตัวนั้นเกาะกันอยู่เหรอวะ
มองกันไหม คนเขาไม่รู้จักจะมากิน ขอให้รายงานเลยพรุ่งนี้ขอให้โทรมาเลยแบบกิ้งลุกมาทำงานเนี่ย ไปจะเป็นอะไรที่ดีมากแม่พี่ว่าจะแม่พี่เอาไปฝากยังไงก็ได้เพราะว่าเป๊ะคนนั้นแกแก ไม่งั้นใครจะหาก็แบ่งกันเอาไปทำกินกันเถอะไม่งั้นไม่พูดกันเออกลัว
แป๊บเดียวหมด
แบ่งกันแล้วกูหอยจะหลีกูเอาไข่บนที่กูเอา
นี่ที่ไหนที่ได้
เออเอาจริงกูกินไม่ได้กินเอง
สามแม่
มันจากมันไปสี่วัน คนเอาถุงมาดิ เรียนนั่งรอด้วย
ชวนลง
เดี๋ยวว่าพี่เจนจะกลับก่อน ทีมงานมันเราจะหาต่อ ครับ
พอเถอะพี่หาไปก็ไม่มีใครทำให้มึง
ข้ามเอง
มากันทั้งหลายคนนะครับ กลับหมดครับเหลือไว้แค่ถาม
ฮัลโหล
เหลือไว้แค่สามคนนะ ผมหาเอาแค่นี้ก็พอครับแค่พอกิน
ก็จะผ่านนะ
เอาแค่นี้ก็พอ นะครับผม เดี๋ยวเราจะ ทำการกลับบ้านกันเลยนะครับผม Let's go ตอนนี้ก็กลับกันแล้วนะครับกำลังจะกลับนะครับเตรียมของกลับแล้วก็มีคนไปขโมยผักเขาอยู่นู่น สามคนมากันตั้งเยอะครับเหลือแค่นี้ ก็ได้ไม่ไม่มากแล้วก็ไม่น้อยนะครับพอดีนี่
นี่เราได้ผักด้วยทุกคน
ฮะ
เราได้ผักด้วย
เอาไหม
เราได้ผักด้วย
ขโมยเขานั่นน่ะ ขโมยเขาครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยครับเอามาสับหน้าช่องผมเลยนะครับแล้วให้ผมรู้ด้วยครับ
เดี๋ยวเราแปะเฟซให้นะทุกคน
ไม่แปะครับ ไปแล้วครับผม จุ๊บมั่ว